อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน ตอนนี้ ABI LONG ก็อยู่ที่มัสยิดแห่งหนึ่งนะครับ ที่ละม้ายคล้ายคลึงกับมัสยิดในประเทศปาเลสไตน์มากๆนะครับ เนี่ยฮะก็คือ อันนี้เรียกได้ได้เลยว่าเสมือนกับมัสยิดอัลอักซอนะครับ ที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะ อยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับ อยู่ที่จังหวัดสตูลทางไปด่านวังประจันนะครับ ถ้าใคร สังเกตเวลาเราเดินทางไปวังประจันเนี่ย ทางซ้ายมือนะครับ จะมีซอยเข้ามายังมัสยิดแห่งนี้นะครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยว พาไปชมด้านในกัน ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า ถาม บังเมื่อกี้เขาบอกว่าเข้าได้นะฮะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ สวยไหม แต่สถาปัตย์ ข้างนอกเนี่ย นอกมัสยิดนี่สวยมากนะครับ ประดับประดาไปด้วยอักษรอาหรับ อัลกุรอานนะครับ อายัดอัลกุรอาน นะครับ โอ้ด้านในเป็นอย่างนี้นะฮะ สีทอง สวยมากครับ นี่คือบรรยากาศด้านใน ดูลายผนัง นี่ เดี๋ยวดูรอบๆ ดูด้านบน ตกแต่งไว้ด้วยโคมไฟสวยเลยทีเดียว อืม เป็นแนวโรมัน ส่วนตรงกลางเนี่ย ตรงโดมนะช่องของโดมนี่ก็เป็นสีทองเนาะ โอ้ สวย ดูครับ นี่คือจุดศูนย์กลางของโดม สวยมากครับทุกคน ดูตรง เสาของมันเนาะ นี่ สวยมากครับ เหมือนว่ากำลังบูรณะด้วยนะครับ เห็นมีนั่งร้าน คือบีลงผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับ จะเข้าจะเข้ามาถ่ายแต่ก็ คือมันไม่ได้จังหวะสักทีหนึ่งรอบนี้มีเวลาก็เลย เข้ามาซะเลยนะครับ เข้ามาให้เห็น เข้ามาอยากดูอยากเห็นใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเคยเห็นใน เอ่อ YouTube ที่มียูทูบเบอร์ มาทำบล็อกที่นี่เนี่ยก็สวยมากนะครับ รอบนี้ก็เลยอยากจะมาดูเองให้เห็นกับตา ก็ขนาดประมาณ สี่ร้อย กว่าตารางเมตรนะครับ นี่ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อยากจะให้ เพื่อนๆลองแวะมาชมนะครับ แวะมาประกอบศาสนกิจถ้าผ่านทางนี้นะครับ หรือว่าใครที่ ไป ซื้อของที่ด่านวังประจันก็ แวะมา ละหมาดที่นี่ได้ นี่ดูลายสถาปัตย์นะครับ สวยโคตรๆเลย โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีลงด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม